รวยรวยรวยครับรวยรวยครับสุขภาพแข็งแรงขอบพระคุณมากโอ้ดิ
นะครับ รับพวงมาลัยก่อน พี่เจี๊ยบ อ้าว
เอฟ ซีปักสิน
ไหวปะ เพลงอะไรดีครับ
น่าเดี๋ยวจัดเพลงแม่น้ำขึ้นน้ำลงปักสินลูกวิเศษหน่อยนี่คนอ่างทอง
นี่ นี่ นี่ไม่ใช่คนอ่างทองสักครู่
อ้าวขอบคุณมาก ครับผมได้เลย
ขอประชาสัมพันธ์หน่อยนะครับท่านเจ้าของรถหนึ่งทีเด็ดเพชรบ้านนากันต่อครับ
ฟังปักสินลูกวิเศษเลยครับ
เออมันหลายคนน่ะ
เอฟ ซี เอฟ ซี ปักสินนะครับ
นี่
ถ้าหกสิบขึ้นเนี่ยมันเป๊ะ
โอ้เป๊ะ ให้ฟังเสียงของทีเด็ดเพชรบ้านนา
เอฟ ซี แบนด์ครับอาจารย์สมชายเทียนชัยครับ
เอา
ขอบคุณทุกท่านนะครับพี่น้องสายบุญครับผม ขอบคุณแดนเซอร์จากช่อง โฟร์ เอส ด้วย
เสียงปรบมือให้กับ ทีเด็ดเพชรบ้านนานะครับหรือว่า ลูกชายของปักศิลป์ลูกวิเศษนะครับนำผลงานเพลงพ่อพบเลาะมาฝากครับ
ใจ เธอไม่เสมอเรื่อยไป เหมือนน้ำทองความใหญ่ ที่ไหลขึ้น ลาย โล ย้อนอดีตสมัยบอสพี่ชายยังหนุ่มๆ สมัยยังหนุ่มๆเลย
ไม่ครับผมผมไม่ไม่แก่ไม่แก่
เกิดไม่ทัน
ไม่ทัน
ที่ตรอง พอสวงใน ลงเล่น กับไป โอ้ยที่หมาย พะวง พอรู้ตัวก็ถูกพระครัวเข้าพง แม่น้ำขึ้น น้ำลง อย่าซ้ำส่ง พี่ เลย ผมเล่นยังแผ่นเลย ดนตรีวงนี้ เอส ซี Band
ดนตรีดนตรีเหมือนต้นฉบับ
มาตรฐานมาตรฐาน
มาตรฐาน
พี่กลัวหัวใจ เสียจริง กลัวใจ ผู้หญิงเสียจริงๆนะเจ้าเอ๋ย อย่าหลอกลวงให้ติดบ่วงรักเลยเท่านี้ก็ช้า เหลือเอ่ยอย่าซ้ำพี่เลยน้องเอ๋ย เปียกนาลายทองมาแล้วครับเศรษฐีใจบุญครับจานเปียกนาลายทอง กรวดน้ำความขันกันที หัวใจ สตรีอย่างนี้ไม่ขอ ให้เจอ ให้พ้นผ่านขาดแถวกันเลยเออ แม้ว่าจะได้เจอ ก็อย่าให้เธอมีขึ้น มี ลง ได้ ปรบมือให้ เอส ซี แบนด์หน่อยครับนี่ ทีมงานป้าแหม่มปนาชบาภัยบนนักดนตรีของเราเนี่ยแหม่ เล่น